สวัสดีค่ะ พบกันกับต่ายใน channel สวีทชูก้านะคะ วันนี้ต่ายมีเมนูเนี่ยค่ะ ไข่พะโล้ใส่หมูสามชั้นนะคะ มาฝากกันก็เป็นสูตรของแม่สามีต่ายนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปทำกันเลย ไข่พะโล้ของต่ายวันนี้เนี่ยจะเค็มๆหวานๆนะคะ แต่ก็ไม่หวานจัดไม่เค็มจัดต่ายคิดว่าหม้อนี้มันก็กำลังพอดีแล้วอะวิธีการทำจะทำยังไง เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะให้เพื่อนๆนะคะ ต้มไข่เลยค่ะ วันนี้ต่ายต้มไข่ประมาณ 15 ใบนะคะ เราก็เอาไข่ต้มนะคะ มาปอกให้เรียบร้อยนะ เวลาต้มนะคะให้ใส่เกลือหรือเบกกิ้งโซดาไปด้วยนะคะ เพราะว่าจะทำให้ไข่ต้มปอกง่าย ต่ายซื้อเต้าหู้มาแผ่นหนึ่งนะคะ ก็ไม่ได้ใส่หมดหรอก ใส่สัก ครึ่งเดียวก็พอ ใส่หมดแล้วก็เยอะไป หั่นแล้วก็เอาไปทอดก่อนนะ เราก็ทอดเต้าหู้นะคะ ให้เหลืองสวยเลย เราก็ตักพักไว้ เก็บไว้ใส่ต้มพะโล้กัน อันนี้ก็เป็นเครื่องพะโล้ที่เราจะใช้ในวันนี้ ก็จะมีเป็นไม้พะโล้นะคะ แล้วก็ผงพะโล้ ซึ่งเขาจะมีมาให้2อย่างเลยใน1ซอง 5 บาทนะคะสำหรับหม้อนี้ แม่บอกว่าหม้อเล็กๆแบบนี้เราก็ใส่แค่5 บาทก็พอนะ ชุดเดียวก็พอ เพราะว่าถ้าใส่เยอะไปอ่ะ แทนที่จะหอมมันก็จะเหม็นแทน กลิ่นมันจะแรงเกินค่ะ โขลกพริกไทย ใช้พริกไทยครึ่งช้อนชา กระเทียมค่ะ ใช้กระเทียม7กลีบ หรือว่าประมาณ1หัวนะคะ แล้วก็รากผักชี 4-5 รากนะคะ ตัดๆแล้วก็เอามาโขลก เราก็โขลกให้หอมเลยค่ะ ลองดมดู แบบให้มันหอมขึ้น ฟุ้งๆเลย หมูสามชั้นต่ายใช้ชิ้นหนึ่งนะคะ ประมาณ3ขีด เพราะว่าวันนี้เราไม่ได้ทำแบบหม้อใหญ่โตมาก ต่ายใช้น้ำเปล่าประมาณ7ถ้วยนะหรือประมาณ1ลิตรครึ่งค่ะ ตั้งไว้ให้ร้อนก่อนเลย ใช้น้ำมันพืช สัก2ช้อนโต๊ะค่ะ เอารากผักชีกระเทียมพริกไทยที่โขลกเอาไว้ลงไปผัดนะคะ เราจะผัดกับเนี่ยค่ะเครื่องพะโล้นะที่เป็นไม้เป็นดอกเนี่ยผัดรวมกันไปเลย ในซองเขาก็จะมีผงพะโล้มาด้วยใส่ลงไปให้หมดเลย ผัดให้หอมก่อน พอหอมแล้วนะเติมน้ำเปล่าลงไปสัก2ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวทั้งหมดเนี่ยต่ายใส่6ช้อนโต๊ะตอนผัดเนี่ยต่ายใส่ไปก่อนนะคะ3ช้อนโต๊ะแล้วต่ายก็ไปปรุงทีหลังนะตอนที่ต้มมาอีก3ช้อนโต๊ะเป็นทั้งหมดในสูตรนี้ต่ายใส่6ช้อนโต๊ะค่ะ ต่ายใส่เกลือลงไป1ช้อนโต๊ะกับอีก1ช้อนชานะ น้ำมันหอยค่ะ ใส่น้ำมันหอยลงไปด้วยนะคะ สัก2ช้อน แล้วก็ซีอิ๊วหวานค่ะหรือว่าซีอิ๊วดำ ต่ายก็ใส่ซีอิ๊วดำนะคะลงไป3ช้อนค่ะ เคี่ยวให้น้ำตาลละลาย เสร็จแล้วเราก็เอา3ชั้นที่เราหั่นเอาไว้อะค่ะ มาผัดลงในซอสเลย ตัว3ชั้นนะคะจะได้สีสวยๆ ผัดให้สุกประมาณนึงนะคะได้แล้วนะ ก็ดับไฟแล้วเดี๋ยวเอาเครื่องพวกนี้นะคะไปใส่ในหม้อกันเลย นี่นะน้ำที่เราตั้งเอาไว้อะค่ะเดือดแล้วเราก็เอา เครื่องพะโล้นะคะมาใส่เลย กัวๆกระทะนิดนึง แล้วเราก็ใส่ไข่ต้มของเราลงไปต่ายใส่ลงไปสักประมาณสัก10ฟอง12ฟองนะคะ อันนี้ต่ายลองชิมดูนะมันหวาน ได้อีกนะต่ายก็เติมไปเพิ่มน้ำตาล จากเมื่อกี้ที่ต่ายใส่ไป3ช้อนนะคะ เราก็ใส่เต้าหู้ที่เราทอดเอาไว้ลงไปเลยค่ะ ค่อยๆต้มค่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะให้หมูเปื่อยแล้วก็ตัวไข่นะน้ำก็เข้าได้ดีแล้วก็ตัวเต้าหู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะได้รสได้ชาตินะสักพักหนึ่งนะคะ ใส่ผักชีลงไปนะคะ